หมูต้องขั่วต้องหั่นเด้อพี่น้องบ่ได้ถ่ายรูปบ่ได้ถ่ายวิดีโอซ้ำโอ้ย น้ำตกดูสูตรพี่ผาหน่อย อ่ะสิเมืองนะ ใช่บ่
พอดี
พอดี นะมื้อนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
น้ำตก
น้ำตกหมูเนื้อหยังเนื้อหมู
เนื้อหมู
มีหยังบ้างนี่เนี่ย
โอ้ก็มี
เนื้อหมู เอาไปย่างก่อนแม่นบ่
ย่างแล้วมาคั่วอีก
แล้วก็มาคั่วอีก
เออ
เด้ เดี๋ยวก็มีหยังผักชีจีน
ซีจีนผัก อีหลาผักหอม
แล้วก็อิหยังนะ
หอมแดง
หัวหอมแดง
หอมแดง
โอ้ วันนี้เราสิมาปรุงกันติบัดเนี่ย
ปรุงเหรอน้ำปลาเนี่ย
น้ำปลาโอ้น
ใส่เด้อเค็มออกยาก
อิหยัง อ่ะ มึงเด้อมึงเด้อ พอไป
พอพอ
พอ
พอ พอ
ถ้าคะแนนเอาเด้อพี่น้อง
พอพอแล้ว
โอเค น้ำปลาเพิ่นก็เป็นขวด
นั่นแล้ว แซ่บเด้นะ
เฮ้ยในภาษาน้ำปลาซื้อแซ่บติ มันหอมอันปิ้งถ่านเด้ถ้าผ่านปิ้งถ่านเนี่ย เนื้อปิ้งถ่านแล้วก็มาขั่วอีกทีหนึงยามบ่สุก
ผงชูรสเอาผงชูรสนะ
ใส่ละผงชูรสนี่เต้ ฮะ ข้าวคะแนนเอาเด้อพี่น้องผงชูรสข้าวคะแนนเอาเงิน
นั่นแหละ
อย่างเนี้ย พริกป่น
บ่ใส่ผงมันก็สิบ่หอม
เฮินเนี่ย เฮิน
บ่เผ็ดดอก
เรากิน
เผ็ดเผ็ดโพด
เรากินเผ็ดบ่ได้เห็นดอกนี่เนื้อ นั่นล่ะมีเขามีน้ำจิ้มเพียเจ้าอยู่ดอกเนื้อบ่เป็นหยัง เออเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ข้าวคั่วตินะ
เออ
หมูต้องคั่วต้องหั่นเด้อพี่น้องบ่ได้ถ่ายรูปบ่ได้ถ่ายวิดีโอซ้ำ
นั่นเด้
เฮินนะ เขาเหมือนเขามาผสมกัน เวินนะ มันค่อยแซ่บผสมกับมือบ่ค่อยแซ่บอะเต้ โอ้ยมึงดูพี่น้อง มึงดู
อืม
เวินนะ
โอ้ยเผ็ด น้ำอ้วนจั่ว
น้ำอดจั่วอะเต้ โอ้ย น้ำตกดูสูตรไม่ใช่ผาหน่อย น้ำลายพุ่นพุ่นเราอื่นน้ำลายตะของพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มึงดูพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ปาดติโถ อ่ะสิเมืองนะ แซ่บบ่
พอดี
พอดี
บ่เค็ม
เป็นตาแซ่บหลาย อ่ะสมีล่ะพี่น้อง
อันนี้เค็มมา